กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ sarathai จะนำท่านผู้ชมมาปลูกต้นอโศกกันค่ะ อโศก ไม้มงคลที่ช่วยให้ปราศจากความทุกข์โศกค่ะ และนี่คือเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่เก็บมาจากต้นใหญ่ต้นแม่ของเขาคือต้นนี้ค่ะ เก็บมาเพื่อที่จะมาทำการปลูก ให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ ซึ่งการปลูกด้วยเมล็ดนั้นนะคะ เป็นการปลูกแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาค่ะ ก็คือเราใช้ดินสำหรับปลูกต้นไม้ที่เป็นดินร่วน ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็นำเมล็ดพันธุ์นะคะ มาหว่านลงไปบนดินค่ะ จากนั้นก็โรยดินกลบบางๆนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เวลาวางเมล็ดอย่าให้ทับซ้อนกันนะคะ เพราะเวลาเขางอกเป็นต้นแล้วเดี๋ยวรากเขาจะพันกันค่ะ จากนั้นเราก็นำดินนะคะ มาโรยกลบหน้าเขาบางๆค่ะ โรยบางๆก็พอนะคะ เขาจะได้งอกง่ายๆค่ะ จากนั้นก็หาฟอกกี้นะคะ มาฉีดพรมน้ำให้ชุ่มนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็นำกระถางที่เราเพาะเมล็ดไว้ไปวางไว้ในที่ร่มก่อนค่ะ โดยอาจจะเพาะปลูกนะคะ ใส่กระถางหรือว่าใส่ถุงเพาะชำก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอต้นงอก เติบโตแข็งแรงดีแล้วนะคะ ค่อยแยกไปลงปลูกตามที่ต้องการค่ะ และหลังจากที่เราเพาะปลูกได้ไม่นานนะคะ เราก็จะได้ลำต้นที่พอจะแยกไปปลูก ตามที่ต้องการได้แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ต้นอโศกอินเดีย เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ทรงสูงแบบผลัดใบค่ะ สูงเต็มที่ได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ มีลักษณะเป็นพุ่มพีระมิดแคบๆ กิ่งโน้มลู่ลงมาทั้งต้นเลยค่ะ ใบเดี่ยวแล้วก็ปลายใบแหลม ใบจะเป็นสีเขียว เป็นมันเงางามเลยค่ะ ขอบใบเป็นคลื่นค่ะ มักออกดอกในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ถึงเดือนเมษายน ทนแดดทนฝนได้ดีเลยนะคะ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับ เพื่ออำพรางสายตาจากเพื่อนบ้านได้ค่ะ เนื่องจากส่วนใหญ่นะคะ นิยมปลูกไว้ริมรั้ว เพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวค่ะ แต่ควรปลูกห่างจากริมรั้วอย่างน้อยประมาณสัก สามสิบ เซนติเมตรนะคะ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยบดบังแสงแดด แล้วก็ป้องกันฝุ่นละอองได้ดีค่ะ ทั้งยังมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล ที่ใครปลูกไว้ในบริเวณบ้านแล้ว จะหมดทุกข์หมดโศกนั่นเองค่ะ แต่หากเจ้าของบ้านต้องการที่จะควบคุมความสูงของลำต้นอโศกนะคะ ก็ควรจะหมั่นตัดยอดอยู่เรื่อยๆค่ะ ต้นอโศกชนิดนี้นะคะ ออกดอกเป็นช่อกระจุกที่ซอกใบใกล้กับปลายกิ่งค่ะ ช่อละประมาณ สามถึงหก ดอกค่ะ ดอกย่อยมีขนาดเล็ก กลีบเลี้ยงรูปสามเหลี่ยม กลีบดอกหกกลีบ รูปดาวนะคะ สีเขียวหรือว่าสีครีมนะคะ ออกดอกเดือนมีนาคม แต่ละดอกจะเป็นรูปดาวหกแฉก กลีบดอกเป็นคลื่นน้อยๆค่ะ ดอกบานอยู่นานได้ถึงประมาณสามสัปดาห์นะคะ ดอกมีกลิ่นอ่อนๆค่ะ เมล็ดที่เรานำมาปลูกในข้างต้น ก็ได้มาจากผลของเขาค่ะ ผลของอโศกจะเป็นพวงขนาดเล็กรูปไข่ เมื่อแก่จะเป็นสีดำค่ะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ และเป็นร่มเงานะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศศรีลังกาค่ะ ลำต้นจะมีเปลือกสีน้ำตาล มีขีดแคบยาวสีขาว การเจริญเติบโตช้า ปลูกได้กับดินทุกประเภท ต้องการน้ำระดับปานกลางนะคะ ต้องการแสงแดดตลอดทั้งวัน ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ก็คือการเพาะเมล็ดแบบข้างต้นค่ะ แล้วก็การตอนกิ่งก็ได้ค่ะ ระยะปลูกที่เหมาะสมประมาณ สาม เมตร นิยมปลูกเป็นแถวเพื่อช่วยพรางสายตา และเป็นแนวกันลม กันฝุ่น และกันเสียงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ